พอผมเปิดปั๊มน้ำนะครับ ปุ๊บ นะครับไหลแรงนะครับ ครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็ไหลค่อยนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการต่อปั๊มน้ำนะครับพอดีที่บ้านต่อปั๊มน้ำนะครับก็เลย อยากจะมา แบ่งปันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ปั๊มน้ำที่บ้านนะครับก็คือ น้ำประปาที่บ้านนะครับตอนเช้ากับตอนเย็นจะไหลค่อยนะครับแล้วก็ที่บ้านก็จะมี มีปั๊มน้ำนะครับมีแท้งนะครับ มาดู วงจรคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ น้ำประปานะครับเข้ามานะครับท่อประปาธรรมดาปกตินะครับสี่หุ่นนะครับแล้วก็แปลงมาเป็นหนึ่งนิ้วนะครับเพราะว่าแท้งกับปั๊มน้ำนี่ใช้ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ อ่าก็จะมีวาล์วนะครับวาล์วปิดเปิดนะครับเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาที่แท้งน้ำเก็บน้ำนะครับนี่แท้งนะครับ อ่าต่อสามทางนะครับ ต่อสามทาง อันนี้จะเป็นเช็ควาล์วนะครับเช็ควาล์วก็คือน้ำมันจะไหลทางเดียวนะครับ น้ำจะไหลผ่านทางเดียวนะครับ อ่า แล้วมันจะวิ่งมานี่นะครับ แล้วก็มามาต่อฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพูดถึงเรื่องต่อแท้งน้ำก่อนนะครับเข้ามาแท้งน้ำนะครับแล้วก็จะมี มีวาล์วนะครับแล้วก็มีปั๊มนะครับแล้วก็จะมีเช็ควาล์วตรงนี้อีกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆในปั๊มบางรุ่นก็จะมีเช็ควาล์วอยู่แล้วนะครับแต่เราป้องกันความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับก็เลย ต่อเช็ควาล์วตรงนี้นะครับ มี อันนี้สำหรับ สองกรณีนะครับกรณีแรกก็คือ ถ้าน้ำประปาไหลแรงปกติช่วงกลางวันหรือช่วงดึกนะครับที่บ้านนะครับน้ำก็จะวิ่งมาฝั่งนี้นะครับนี่วาล์วก็เปิดเปิดไว้ตลอดนะครับอ่าแล้วก็จะวิ่งผ่านผ่านมาตรงนี้นะครับ อ่าแล้ววิ่งมาเรื่อยๆนะครับวิ่งมาปุ๊บแล้วก็อันนี้เข้าบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ เข้าบ้านปกติสี่หุ่นนะครับ แล้วฝั่งนี้มันจะไม่ไหลเข้าปั๊มนะครับ ไม่ไหลเข้าปั๊มถ้าสมมุติว่า น้ำมันค่อยนะครับน้ำค่อยเสร็จปุ๊บ น้ำจากประปาก็เข้ามาก็เติมในแท้งปกติแท้งมันเต็มปุ๊บ อ่าแล้วก็เปิด เปิดสวิตช์นะครับใช้เบรกเกอร์นะครับอันนี้ผมต่อ ต่อตัว Wi-Fi นะครับ ควบคุมผ่านมือถือนะครับ อันนี้ถ้าเปิดปั๊มปกตินะครับมันก็จะดูดจากแท้ง ก็เหมือนบ้านทั่วไปนะครับก็วิ่งผ่านมานี่นะครับ ผ่านเช็ควาล์วปุ๊บก็เข้าบ้านปกติน้ำแรงนะครับแล้วที่ต่อเช็ควาล์วตรงนี้เพราะว่ามันจะไม่มันจะไม่ไหลย้อนกลับนะครับมันจะไม่ไหลย้อนกลับมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันจะวนไปเรื่อย นะครับ ที่ต่อเช็ควาล์วเพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยปิดเปิดวาล์วนะครับว่าอยากใช้แบบ อยากใช้ปั๊มหรือว่าอยากใช้ของประปา ของหมู่บ้านหรือว่าของ การประปาส่วนภูมิภาคพวกนี้นะครับแล้วก็ เปิดเบรกเกอร์แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ส่วน อันนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับ Sonoff นะครับ ก็มีขายทั่วไปอันละร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้สั่งผ่าน Wi-Fi นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำแล้วแบบเราก็เอามือถือเข้าไปเล่นนะครับ แล้วถ้าอยาก น้ำมันค่อยก็สั่งผ่านมือถือได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูการใช้งานจริงนะครับ ครับ อันนี้ก็การต่อนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ น้ำก็ไหลค่อยนะครับ อันนี้ ผมยังไม่ได้เปิดปั๊มนะครับ อันนี้ก็ ไหลปกตินะครับ อันนี้มาจากมาจากประปานะครับ เข้ามาปุ๊บก็มีวาล์วปิดเปิดนะครับ อันนี้ผ่านผ่านเช็ควาล์วนะครับ ตัวนี้มันจะไหลมาฝั่งนี้นะครับ ไหลมาฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็เข้าในในบ้านนะครับ แล้วก็จะมีตัว แปลงจากหนึ่งนิ้วเป็นสี่หุ่นนะครับ เข้าไปในบ้านปกตินะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเช็ควาล์วนะครับ มันมันจะไหลย้อนกลับมา ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ่านะครับ ถ้าสมมุติว่า น้ำไหลค่อย อันนี้ก็วิ่งเข้าเข้าแท้งปกตินะครับ แท้งนี้เข้านะครับ อันนี้ขาออกนะครับ อันนี้ก็ผมก็เปิดไว้อย่างนี้ตลอดนะครับ เปิดปุ๊บแล้วก็ ถ้าน้ำไหลค่อยก็เปิด เปิดสวิตช์นะครับ แล้วมันก็ทำงานนะครับ แล้วก็เข้านี้ ก็วิ่งออกนี่นะครับ แล้วก็เข้าเข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งย้อนกลับตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีเช็ควาล์วตรงนี้อยู่นะครับ แทงน้ำก็ ใช้ รุ่นที่ทึบแสงไม่เหม็นนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีชื่อเสียงนะครับ ยี่ห้อนี้ แล้วก็ปั๊มน้ำ ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นฮิตาชินะครับฮิตาชิรุ่น เอ็กซ์ เอส นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ หรือจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับมิซูก็ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูการใช้งานในห้องน้ำนะครับ การใช้งานในห้องน้ำนะครับ คือบางทีเรา อาบน้ำตอนเช้าตอนเย็นนะครับ น้ำมันไหลค่อยนะครับ อันนี้ผม อันนี้แรงดันน้ำจากประปานะครับ ก็ก็ไหลประมาณนี้ก็แรงพอสมควรแต่บางวันไหลค่อยนะครับ อ่าสมมติว่าอยากได้ อยากได้แรงกว่านี้นะครับ ผมก็จะเปิดแอปนะครับ อ่านี่นะครับ อี วี Link นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเราสักครู่นะครับ อันนี้ผมก็แอดไว้แล้วครับ เป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟ ตรงหน้าบ้านห้องนอนอะไรนะครับ พอผมเปิดปั๊มน้ำนะครับปุ๊บ นะครับ ไหลแรงนะครับ นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็ไหลค่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูการต่อนะครับ อันนี้น้ำไหลค่อยแล้วนะครับ วิธีการต่อนะครับก็ ต่อจากเบรกเกอร์ปกติทั่วไปนะครับ แล้วผมก็ต่อออกเบรกเกอร์ก็จะมีต่อตัวนี้นะครับ Sonoff นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพื้นฐานนะครับ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็จะมี line กับ neutral neutral นะครับ จะมี in แล้วก็ out นะครับ ก็จะมีฝั่ง in ฝั่ง out เขาเขียนไว้อยู่นะครับ ถ้าต่อผิดมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ไม่พังนะครับ มันจะมีวงจรป้องกันอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่า ขี้เกียจเปิดเน็ตแล้วก็กดปุ่มนี้ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ปั๊มทำงานนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ก็หยุดนะครับ และสถานะในมือถือมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ตอนนี้คือปิดอยู่นะครับ กดเปิดนะครับ อ่านะครับ แล้วพอมาดูในนี้นะครับ ก็ on นะครับ พอผมกดปิดนะครับ มันก็ปิดตามนะครับ ที่พาต่อแบบนี้ก็คือ เพื่อประหยัดไฟนะครับ จากปั๊มนะครับ ถ้าวันไหน น้ำแรงนะครับ วันไหนน้ำค่อยก็ถึงจะใช้ปั๊มนะครับ ก็จะประหยัดไฟได้นะครับ แล้วก็ถ้าบ้านไหนคือที่ผมต่อนี้คือที่บ้านมี Wi-Fi ตลอดนะครับ จะสามารถไป สมมติว่าลืมปิดปั๊มอย่างเงี้ยครับ ก็ ไปเช็คดูที่ไหนก็ได้นะครับ ขอให้โทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ที่บ้านต่อ Wi-Fi นะครับ ก็เช็คได้ว่า ตอนนี้ ปั๊มน้ำเปิดหรือปิดอยู่นะครับ ถ้า ถ้าปั๊มน้ำเปิดอยู่ แล้วสมมติว่าไฟดับ แล้วถ้าไฟมาปุ๊บ สถานะก็ยังเป็น off นะครับ จะไม่ on นะครับ นะครับ ของวงจรที่เขาทำไว้นะครับ ถ้าสมมติว่าที่บ้านไม่มีเน็ต เปิด hotspot มือถือได้นะครับ ก็สมมติว่าอยู่ในห้องน้ำนะครับ ก็เปิด hotspot มือถือแล้วก็สั่งงานได้นะครับ ปิดเปิดนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะต่อปั๊มน้ำนะครับ ก็ มาแบ่งปันนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ ก็มีแท้งน้ำมีปั๊มน้ำนะครับ มีวาล์วปิดเปิดสองอันนะครับ แล้วก็มีเช็ควาล์วสองอันนะครับ แล้วก็จะมีตัว สั่งผ่าน Wi-Fi นะครับ Sonoff นะครับ แล้วก็จะมีแปลงจากหนึ่งนิ้วเป็นสี่หุ่นนะครับสองข้างนะครับ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ